สวัสดีค่ะ พบกับแพมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแต่งหน้าลดอายุกันค่ะ จาก สามสิบ ให้เหลือ สิบสี่ ทำยังไงตามมาชมกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าลุคนี้แต่งตามกันได้ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มที่ตัวแรกจะเป็น merrezca นะคะ เบจเขียวนั่นเอง ราคาประมาณ สี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นตัว tester ก็ทาลงไปเลยค่ะ เริ่มตัวที่สองก็จะเป็นตัว merrezca เช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นตัวไฮไลท์ค่ะ แต้มบริเวณที่ต้องการไฮไลท์ได้เลยค่ะ น่าจะได้ดูพุ่งนะคะ ดูฉ่ำเงาเกาหลี วันนี้แอบมีสิวเล็กน้อยนะคะ แต่จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ก็จะใช้ตัวไฮไลท์นะคะ ปกปิดเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะยังไงเราก็ต้องทาแป้งนะคะ อย่าลืมหน้าผากนะคะ เพราะจุดนี้เนี่ยจะเน้นแบบว่าเวลาที่เขากระทบแสงนะคะ จะน่าจะได้ฉ่ำวาวเกาหลีนะคะ นี่ก็จะกลบรอยสิวนิดนึงนะคะ แอบลอกๆนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ทาแป้งทับลงไปได้เลยค่ะ เป็นแป้งของอะไรก็ได้ หรือใครที่ถนัดแป้งฝุ่นก็ใช้แป้งฝุ่นได้เลยนะคะ ทาลงบางๆพอค่ะ บริเวณที่มีสิวเราก็เน้นๆนิดนึงนะคะ พยายามอย่ากลบเข้ามากเดี๋ยวจะไม่ธรรมชาติเนาะ แล้วก็ปัดไฮไลท์ต่อเลยค่ะ เพิ่มความพุ่งไปอีกหนึ่งระดับนะคะ ปัดวนๆให้ทั่วหน้าแบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อความเงาฉ่ำโกเกาหลีนะคะ จากนั้นใช้แปรงเล็กค่ะ ปัดไฮไลท์ตรงสันดั้งและบริเวณปากกระจับนะคะ ให้ดูมีกระจับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปัดบริเวณเบ้าตาได้เลยค่ะ ทาลิปมันนิดนึง เพื่อบำรุงริมฝีปากก่อนจะทาลิปสติกนั่นเองนะคะ จากนั้นใช้ปากกา merrezca นะคะ เขียนใต้ขอบตาได้เลยค่ะ ตามคลิปวิดีโอได้เลยค่ะก็จะทำให้ดวงตาของเราดูแบ๊วดูเด็กดูกลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้ที่ปัดแก้มตามคลิปที่แพมมี่ให้ดูได้เลยค่ะ อันนี้จะออกโทนส้มนะคะ แพมจะใช้ทาทั้งแก้มแล้วก็ดวงตาได้เลยนะคะ เป็น palette เดียวกันได้เลยค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ แต่งหน้าเป็นประจำทุกวันใช้จนจะหมดแล้วนะคะ แพมมี่มีความรู้สึกว่าเวลาที่แพมแต่งหน้าโทนส้มเนี่ย ระหว่างวันจะทำให้หน้านะคะ ดูไม่ drop นะคะ ระหว่างวัน จากนั้น shading กรอบหน้าได้เลยค่ะ ใช้เป็นสีน้ำตาลของอะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้กรอบหน้าของเราคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ เก็บเหนียงได้เลยนะคะ ตามใจชอบ อย่าลืมนะคะ บริเวณหน้าผาก อย่าลืมเพิ่มสันดั้งนิดนึงนะคะ ก็วาดตามโครงจมูกของเราได้เลยค่ะ จมูกจะได้ดูพุ่งนะคะ จากนั้นนะคะ ต่อกันด้วยงานคิ้วค่ะ แพมมี่จะเลือกใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ราคาประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ จำราคาไม่ได้ ก็วาดตามโครงคิ้วของเราได้เลยค่ะ เลือกสีให้เข้ากับสีผมของเราด้วยนะคะ วาดเหมือนกันทั้งสองข้างได้เลยค่ะ ตามรูปคิ้วของเราได้เลยนะคะ จากนั้นใช้มัสคาร่าคิ้วค่ะ ปัดคิ้วเพื่อเพิ่มความฟุ้งและเปลี่ยนสีคิ้วให้เข้ากับสีผมนั่นเองนะคะ ยิ่งปัดขนคิ้วให้ฟุ้งให้ฟูเท่าไหร่ ยิ่งจะเพิ่มความแบ๊วความเด็กให้หน้าของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ปัดตามแนวขนคิ้วของเราได้เลยค่ะ ต่อกันด้วย ดัดขนตานะคะ ดัดให้งอนตามใจได้เลยค่ะ ยิ่งงอนตาก็จะยิ่งกลมโตนะคะ ยิ่งดูแบ๊วมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราจะเขียน inner ข้างในของดวงตานะคะ โดยเขียนตามขอบตาแบบนี้ได้เลยค่ะ แพมมี่เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ จะให้ความธรรมชาติมากๆเลย เพิ่มความคมชัดให้ดวงตานิดนึงค่ะ โดยเลือกใช้เป็นปากกาเมจิกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเส้นชัดและเล็กมากๆเลย จะ control ในการเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลเช่นเดิมค่ะ ต่อกันด้วยมาสคาร่าเขียวในตำนานได้เลยนะคะ แท่งนี้บอกเลยว่าใช้ดีและปัดได้งอนมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดวงตาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อกันด้วยงานปากได้เลยค่ะ ลิปอันนี้ซื้อจากที่เซเว่นนะคะ จะออกโทนส้มๆพีชพีชเข้ากับสีแก้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาสร้าง layer ให้ริมฝีปากด้านในกันนะคะ เลือกสีที่โทนเข้มกว่า จะได้ไล่โทนให้สวยงาม ทำให้ปากดูชัดมากยิ่งขึ้นจะเห็นกระจับได้ชัดมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลุคนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบและถูกใจกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย